ยินดีต้อนรับทุกท่านพบกับสาระดี by tc podcast พบกับสาระความรู้เทคนิคที่ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน
สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องน่าสนใจกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมว่าต้องถูกใจหลาย ๆ คนแน่ ๆ โดยเฉพาะคนที่เอ่อกำลังมองหาช่องทางใหม่ ๆ ในการสร้างรายได้ หรืออยากเปลี่ยน skill ที่มีให้เป็นเงินครับ เราจะมาคุยกันเรื่องไอเดียหาเงินในอากาศครับผม จากสิ่งที่เราอาจจะมีอยู่แล้ว นั่นก็คือความสามารถทางภาษา
อืม น่าสนใจมากเลยค่ะ
ใช่ครับ วันนี้เราจะมาขุดข้อมูลจากแหล่งที่เขาบอกว่าเป็นโอกาสทองสำหรับคนสองภาษาเลยนะ หรือเรียกว่าเงินงานแปล มาดูกันครับว่าแค่รู้มากกว่าหนึ่งภาษาเนี่ย เออ มันเปิดประตูสู่โอกาสทำเงินแบบไหนได้บ้าง มีเคล็ดลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นคนทำงานประจำอยู่แล้ว หรือน้องๆ นักเรียนนักศึกษา หรือใครก็ตามที่อยากลองใช้ภาษาหาเงินเพิ่ม
ค่ะ เพราะมันคือการเอาทักษะที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย มาต่อยอดกับโลกยุคดิจิตอลโดยตรงเลย ลองมาดูกันค่ะว่าข้อมูลที่เราเตรียมมาวันนี้เนี่ยเขาชี้ช่องทางหรือว่ามีเทคนิคอะไรเด็ด ๆ บ้าง
โอเคครับ เริ่มแรกเลยนะ ข้อมูลบอกว่างานแปลเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบบเอ่อเอกสารวิชาการน่าเบื่อๆอย่างเดียวนะครับ มีตั้งแต่เอกสารทั่วไปที่เราคุ้นๆกัน ไปจนถึงงานที่ต้องใช้หัวคิดสร้างสรรค์หน่อย อย่างเช่น แปลพวกคำโฆษณา สโลแกนสินค้าให้มันแบบปังในอีกภาษาหนึ่ง
อือหือ ใช่ค่ะ
หรือแม้แต่ทำซับไตเติลหนัง ซีรีส์ อันนี้ข้อมูลบอกว่าความต้องการสูงมากเลย
ใช่ใช่ โดยเฉพาะพวกคอนเทนต์เฉพาะทางนี่เห็นได้ชัดเลยค่ะ ความต้องการเยอะจริง
ใช่ครับ คอนเทนต์เฉพาะทางนี้แหละ
แล้วที่สำคัญคือแหล่งข้อมูลไม่ได้พูดลอยๆนะคะ เขาชี้เป้าช่องทางหางานมาให้ด้วยที่แบบเข้าถึงง่ายๆเลยอย่างพวกแพลตฟอร์มออนไลน์ที่คนใช้เยอะๆทั่วโลกนะคะ Fiverr เอย Upwork เอย
อ๋อ ที่เป็นเว็บหางานฟรีแลนซ์ดัง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนเป็นตลาดนัดนานาชาติเลย ให้เราไปโชว์ความสามารถ หรือถ้าอยากเน้นตลาดในไทยอย่างเดียว ข้อมูลก็บอกว่าตามเพจ Facebook พวกกลุ่มงานแปลโดยเฉพาะเนี่ย ก็มีประกาศหากันตลอดคึกคักมากค่ะ
แบบนี้ เอ่อ คนที่เป็นนักแปลจริง ๆ จะไปสู้ยังไงล่ะครับ
นี่แหละค่ะ คือประเด็นสำคัญเลยที่ข้อมูลเราเจาะมา คือ เอ ไอ เนี่ยมันช่วยได้จริง เรื่องความเร็ว เรื่องแปลเบื้องต้นอะไรแบบนี้ แต่จุดแข็งของคน หรือที่ข้อมูลเขาใช้คำว่า คนเกลาภาษาเก่งคือจุดขายนะคะ มันอยู่ที่ความละเอียดอ่อน ความเข้าใจบริบท
อืม
การเลือกใช้คำให้มันสละสลวย ให้ตรงใจคนอ่าน ตรงตามเจตนา ไม่ใช่แค่แปลตรงๆ ทื่อๆ ตาม dictionary ข้อมูลเขายกตัวอย่างเลยนะคะว่า พวกการแปลมุกตลกคำคม หรืออะไรที่ต้องเข้าใจวัฒนธรรมลึกๆ เนี่ย เอ ไอ มันยังเออยังทำได้ไม่เนียนเท่าคนหรอกค่ะ มันต้องใช้เซนส์
อ๋อ เข้าใจเลย คือ เอ ไอ มันก็เป็นเครื่องมือช่วยทุ่นแรงได้แหละ แต่สุดท้ายคนที่ทำให้งานมันว้าวจริง ๆ หรือสื่อสารได้ตรงจุดเป๊ะๆ โดยเฉพาะเรื่องวัฒนธรรม เรื่องสไตล์เนี่ย ก็ยังต้องเป็นคนอยู่ดี
ถูกต้องค่ะ แล้วข้อมูลยังเสริมอีกนะคะว่า มีเคล็ดลับหนึ่งอย่างบน Upwork หรือ Fiverr เนี่ย คือการสร้างความเชี่ยวชาญเฉพาะทางไปเลย หรือที่เรียกว่า niche down นะคะ
Niche down ยังไงนะครับ
ก็คือสมมุติว่าเราเก่งศัพท์กฎหมายมาก ก็เน้นรับแต่งงานแปลเอกสารกฎหมายไปเลย หรือถ้าชอบเล่นเกมมากๆ ก็ไปทางแปลเกม แปลบทสนทนาในเกม ข้อมูลบอกว่าคนที่ทำแบบนี้เจาะจงไปเลย มักจะได้ค่าจ้างสูงกว่านักแปลทั่วไปด้วยซ้ำ เพราะถือเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านนั้นๆ
อ๋อ
ค่ะ เพราะงานการสร้าง portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงานที่โชว์ว่าเราเก่งด้านไหนเป็นพิเศษเนี่ยสำคัญมากเลยค่ะ
โห ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่รู้สองภาษาเฉยๆแล้วสินะครับเนี่ย แต่คือต้องรู้จักขาย skill ภาษาของเราให้ถูกจุดด้วย สรุปก็คือทักษะสองภาษาเนี่ยมันเป็นเหมือนสินทรัพย์จริง ๆ ที่จับต้องได้ในยุคนี้เลย มีช่องทางให้ลองเยอะแยะไปหมด แล้วก็ถึงจะมี เอ ไอ เข้ามาช่วย
อือหือ
คนก็ยังสำคัญมากอยู่ดี ถ้าเราไม่หยุดพัฒนาฝีมือเรื่องการเกลาภาษา แล้วก็หาจุดแข็งเฉพาะตัวของเราให้เจอ
ใช่เลยค่ะ มันคือการแปลงทักษะที่เรามีให้กลายเป็นรายได้จริง ๆ ในโลกออนไลน์ มันแสดงให้เห็นเลยว่า ความสามารถของมนุษย์ โดยเฉพาะเรื่องภาษา เรื่องวัฒนธรรมที่มันซับซ้อนเนี่ย ก็ยังคงมีคุณค่า แล้วก็เป็นที่ต้องการอยู่เสมอค่ะ แม้ว่าเทคโนโลยีจะไปไกลแค่ไหนก็ตาม
ฟังแล้วก็อดคิดต่อไปไม่ได้เลยนะครับว่าในยุคที่ เอ ไอ มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันแบบนี้ มันจะมีทักษะความเป็นมนุษย์แบบไหนอีกบ้างนะ ที่ซ่อนโอกาสหาเงินในอากาศแบบนี้รอให้เราไปเจออยู่ แล้วเราจะลับคมทักษะพวกนั้นของเรายังไง ให้มันโดดเด่นพอที่จะเปลี่ยนเป็นโอกาสได้เหมือนเรื่องภาษาที่เราคุยกันวันนี้ อืม น่าเก็บไปคิดเป็นการบ้านต่อจริง ๆ ครับ